เปิดคำพูด เฟย์ พรปวีณ์ แฟนบอย ปกรณ์เผยสัมพันธ์ล่าสุดพระเอก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆ ถูกจับตามองข่าวดีมาตลอดระหว่างเฟย์ พรปวีณ์และบอย ปกรณ์ เราจะเห็นโมเมนต์สวีทของทั้งคู่มาตลอด ล่าสุดสาวเฟย์ให้สัมภาษณ์ถึงรักครั้งนี้พร้อมทั้งเผยว่า รับทราบแล้วว่าคุณแม่งามทิพย์แซวอยากจะอุ้มหลานแล้ว โดยสาวเฟย์บอกว่าคิดว่าด้วยวัยแล้วก็ด้วยอะไรต่างๆ ก็คิดว่าคุณแม่ก็คงอยากจะอุ้มหลาน แต่เราคงทำได้แค่รับเรื่องเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคต อาจจะต้องรอกันไปนิดนึง ไม่เคยคุยกันถึงเรื่องนี้เลย และยังไม่เคยคุยเรื่องแต่งจริงจัง เรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้มีใครสามารถกำหนดได้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยและความพร้อมอะไรหลายๆอย่าง เปิดตัวกันไปกี่เดือนแล้วประมาณ 3-4 เดือนค่ะ จุดเริ่มต้นของความคลั่งรักของบอย ปกรณ์มาจากไหน ปกติพี่บอยเขาเป็นคนค่อนข้างตรงๆอยู่แล้ว ค่อนข้างแสดงออก เวลามีโมเมนต์ที่แฮปปี้เขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะแชร์ออกมา เขาก็ทำตามที่ตัวเองรู้สึก เฟย์กับพี่บอยรู้จักกันอยู่แล้ว แต่พอถึงเวลาที่เขาอยากจะคุยอยากจะรู้จริงๆ ก็คือส่ง DM มาหาเลย ทำยังไงให้บอย ปกรณ์คลั่งรักขนาดนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็คุยกันปกติ แต่คิดว่าตัวพี่บอยเองเขาเป็นคนมีโมเมนต์หวานๆมากกว่าหน้าตาอยู่แล้วด้วย ภาพลักษณ์ดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้กังวลไหม ตอนแรกๆก่อนที่จะคุยจริงจังก็มีได้ยินมาบ้าง แต่เราก็เลือกที่จะฟังหูไว้หู พอคุยไปก็มีหลายๆอย่างที่เรารู้จักเขามากขึ้น รู้สึกว่ามั่นใจและเชื่อใจได้ ใครขี้อ้อนมากกว่ากัน พี่บอยเป็นคนขี้อ้อนกว่า เวลาคุยกันเขาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วด้วย บวกกับขี้เล่นใช้เสียงก็เสียงเล็กเสียงน้อย เวลามีคลิปหรือแคปชั่นหวานๆเขิน ตอนแรกๆค่ะ พอระยะเวลามันผ่านไปก็เริ่มชินกับความเป็นพี่บอยมากขึ้น เฟย์เป็นคนโรแมนติกก็ประมาณหนึ่ง ถ้ามีเทศกาลหรือโอกาสก็อาจจะไม่ได้ในทุกๆวัน เป็นคนแรกที่บอย ปกรณ์เปิดตัวรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกเซอร์ไพรส์ในตัวตนของพี่บอย ที่แบบมีแฟนก็รู้สึกว่าน่ารักดี อายุห่างกันกี่ปี 7-8 ปี ระยะห่างระหว่างอายุมันไม่ใช่ว่าเราอยู่ในวัย 20 ต้นๆ เราโตแล้วทั้งคู่ มุมมองไม่ตรงเป็นบางเรื่อง